เจอพี่สาริกาแล้วครับทุกคน เดินตรงมาหาแอดเลยวันนี้ คนติดเที่ยวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของธรรมชาตินะครับ วันนี้แอดอยู่ด้านล่างครับทุกคน ขับรถมาสักพัก เห็นอะไรไหมครับทุกคน แอบใช้ต้นไม้เกาตัวเองอยู่เลยครับทุกคน สงสัยไปเล่นน้ำมาแน่ๆเลยตัวดำเชียว พี่สาริกาหล่อมากๆเลยครับ ทาถูทาถูขัดตัวเองไปขัดตัวเองมาครับกับต้นไม้ ต้นไม้ก็แข็งแรงมากๆเลย แอบถ่ายไม่รู้เห็นนุชหรือเปล่านะเนี่ย พี่สาริกาเป็นช้างอยู่ที่ตำบลสาริกานะครับ จังหวัดนครนายกครับ
ไม่เอา
เป็นช้างพลายนะครับ ลักษณะนิสัยพี่เขาก็ดูน่ารักใจดีนะครับผม แต่ช้างป่าก็คือช้างป่านะครับทุกคน
พี่มาตัดหน้ากล้องได้เลยนะสื่อ
เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อันตรายมากๆ การถ่ายช้างป่านะครับเราต้องอยู่ไกลๆจากเขานะครับทุกคน แอดใช้เลนส์ซูมซูมไปสุดเลยครับ
มาแล้วเว้ย
ถึงห้าเท่าเลยครับ พอพี่เขาขัดตัวเสร็จนะครับทุกคนเขาก็เดินออกมาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงตอนเย็นนะครับ แสงกำลังสวยเลย สงสัยพี่เขาเดินตามหาโขลงแน่ๆเลยครับทุกคน พอตั้งตัวได้ก็เดินออกมาหาแอดเลยครับ เดินตรงมาเรื่อยๆ แอดก็ต้องค่อยๆขยับนะครับทุกคน อย่าวิ่งนะ ถ้าเราวิ่งช้างเขาอาจจะตกใจก็ได้ครับ แล้วก็วิ่งมาหาเราเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วย พี่เขาก็เปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ขัดต้นนู้นถูต้นนี้ สงสัยพี่เขาสร้างแลนด์มาร์คแน่ๆเลยแอดว่า พี่สาริกาเป็นช้างพลาย ช้างป่าเราจะเรียกเป็นตัวนะครับ ส่วนช้างบ้านเราจะเรียกเป็นเชือกนะครับ ดูสิครับผม หลังจากขัดต้นไม้ถูต้นนี้เสร็จ ก็เดินต่อไปหาต้นอื่นต่อ ดูพี่เขาคันสิครับ น่ารักมากๆเลยเหมือนนุชไหม เอาเกาอีกเกาอีกใช้งวงเกาครับผม
เอาไปไหน
หลังจากนี้ก็เดินตรงไปเลยครับ ไม่สนใจนุชเลย หันหน้ามาหาหน่อยครับพี่ ดูไปดูมาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยพี่สาริกา หาตัวยากมากเลยครับผม พี่สาริกาเขาเป็นช้างในแถบนี้นะครับผม เป็นช้างที่มีชื่อเสียงในตำบลสาริกาเลย เขาจะรู้จักทุกซอกทุกมุมของภูเขาลูกนี้ และก็และเขาก็จะรู้จักทุกซอกทุกมุมของเมืองนี้เลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านรู้จักพี่สาริกาเกือบทุกคนเลยครับ เพราะเขาดังมากๆเลย นอกจากนี้พี่สาริกายังมีชื่อเล่นด้วยนะครับทุกคน สามารถเรียกว่าพี่ริก้าหรือเสียสาก็ได้ครับ ทุกคนครับก่อนจบคลิป แอดขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามคนติดเที่ยวและรับชมคลิปคนติดเที่ยวครับ
สวัสดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคนติดเที่ยวและช่องของคนติดเที่ยวเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ
ทำไมไม่ไปเอาโขลงมาฮะ
และสุดท้ายนี้ แอดอยากจะบอกว่า อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่านำอะไรกลับไป นอกจากภาพถ่ายและความทรงจำที่ดีนะครับทุกคน คนติดเที่ยวสวัสดีครับ
สารี่